ไปต่อไม่ไหว เจ็ด คู่รักดารา ปิดฉากรักเลิกลาส่งท้ายปี หกสี่ ธันวานี้เลิกทีถึง เจ็ด คู่ มาเริ่มกันที่นักร้องสาวสุดแซ่บเบียร์เดอะไวท์กลายเป็นดราม่าในโลกออนไลน์ทันที หลังนักร้องสาวออกมาเผยความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มวานอย เกมเมอร์หนุ่มสุดดังว่าได้เลิกลากันแล้ว อีกทั้งในโพสต์ดังกล่าวนั้นยังได้กล่าวอ้างว่าถูกคุกคาม มีการบุกรุกกันถึงบ้าน พูดจาข่มขู่ และยังมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมาที่นักแสดงสาวกัจจังจิรันธนิน เพิ่งเปิดตัวคบแฟนกันเมื่อเดือนมิถุนายน หกสี่ ที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่าความรักของสาวกัจจังนั้นกับแฟนหนุ่มนอกวงการจะจบความสัมพันธ์รักลงอีกคู่ ล่าสุดสาวกัจจังได้ออกมาเผยสถานะใหม่ในฐานะเพื่อนเท่านั้นเอง เข้ามาที่นักแสดงสาวหมิวสิรินพัฒน์ที่ล่าสุดนั้นก็ได้ยุติความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มช่างภาพมาเซอร์ บุ้งทศพล หลังจากที่ทั้งคู่นั้นเปิดตัวคบหากันได้เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น ไปต่อกันที่นางเอกสาวเบลล่ารานี ปิดตำนานรักข้ามช่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของสาวเบลล่าและหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับความรัก เก้า ปีลดสถานะเหลือเพียงพี่น้องที่หวังดีต่อกันเท่านั้น พร้อมกับบอกว่าเป็นการพูดคุยและจบกันด้วยดี ไม่มีเรื่องของมือที่สามใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน งานนี้ทำเอาแฟนคลับนั้นใจหายกันไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ต่อมาที่นางร้ายสุดแซ่บลิตาคาลิตา ล่าสุดนั้นเธอได้ออกมาเผยถึงสถานะกับแฟนหนุ่มนักบอลโดมินิกตัน ว่าตอนนี้นั้นเธอขอลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนหลังจากที่เปิดตัวคบกันได้แค่ห้าวัน ตามด้วยนักร้องหนุ่มซีดีกันที ปิดฉากรักความสัมพันธ์ลงอีกคู่แล้วสำหรับคู่รักของนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังกับแฟนสาวกรุ๊ปจุฑารัตน์มานานกว่าครึ่งปีแล้ว โดยตนนั้นเป็นคนเอ่ยปากขอจบความสัมพันธ์เอง เพราะตนมองไม่เห็นอนาคตร่วมกันแล้ว แต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ปิดท้ายกันที่นักแสดงหนุ่มอาร์ตี้ธนฉัตรที่ล่าสุดส้มสุภามาศอดีตภรรยาของนักแสดงหนุ่มอาร์ตี้ได้ประกาศยุติความสัมพันธ์ความรักลงแล้ว หลังแต่งงานกันมานานกว่า สี่ ปี ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ